ជម្រាបសួរម៉ែឪបងប្អូនទាំងអស់គ្នា ជុំកាក់សែមសាយ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับช่อง YouTube อานายบอสพากินอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็จะพามากินเสี่ยงจี้จุ่มอีกแล้วนะครับทุกคน นี่ก็ <laughs> แต่วันนี้อากาศร้อนมากทุกคนเนี่ย ตอนนี้โอ้โห วันนี้อาบน้ำไปสามรอบเลยนะ แล้วก็แต่วันนี้ก็เลิกเรียนเร็วนะครับทุกคน เนี่ยจ้ะ เสี่ยงจี้ของหมัก มาเด้อจ้ะพี่น้อง ซื้อเสี่ยงจี้มาชิ้นละ 15 บาทเองนะ สองชิ้นก็อิ่มแล้วทุกคน เด้อ แซ่บพี่น้อง ม่วนอีกแล้ว วันนี้ชลบุรีอากาศร้อนมาก กลับมาจากวิไลตอนมาถึงห้องประมาณบ่ายกว่าๆ เนาะ โอ้โห นึกว่าอยู่ในนรก <laughs> มาเด้อ มากินนำกันเลยจ้ะพี่น้อง น้ำจิ้มก็เหมือนเดิมนะจ๊ะ เจ้าเก่าเจ้าประจำ เดี๋ยวเราก็ตำพริกใส่ไปด้วยเพื่อความเผ็ด ฮ้อนเด้อพี่น้อง แซ่บอีกแล้ว อากาศร้อนแต่ว่าก็ยังอยากกินของร้อน ฮ้อนเด้อพี่น้อง แต่แซ่บมาก ทั้งเผ็ดทั้งร้อน มาเด้อ มาโฮบผังគ្នាបងប្អូន เสี่ยงจี้จุ่มนี่จ้ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆ คนนะครับ ที่กดติดตามช่อง YouTube อนายบอสพากินนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆ นะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันต่อไปครับ สำหรับใครอยากให้พากินอะไรก็บอกได้ครับทุกคน คอมเมนต์กันได้เด้อ ฮ้อนจ้ะพี่น้อง โอ้ย แต่แซ่บมาก ดูน้ำจิ้ม ครับ สำหรับยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง YouTube อนายบอสพากินด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ